บทที่ 35 ปล่อยความคิดที่หวาดกลัวออกไป ถ้าความรู้สึกความหวาดกลัวทั้งหมดในใจ แล้วพิจารณาให้ละเอียดว่าความรู้สึกความหวาดกลัวนี้มีดีตรงไหนบ้าง คุณจะพบว่าไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว นอกจากไม่ดีแล้วยังบั่นทอนความคิด ความหวังและความก้าวหน้าของคุณอีกด้วย ความหวาดกลัวมีหลายรูปแบบ บางแบบก็ดูสมเหตุสมผล เช่นทำอะไรต้องรอบคอบ ใช้เวลามากสักนิดก็ไม่เป็นไร บางแบบก็มาจากประสบการณ์ในอดีต เช่น เรื่องแบบนี้เคยทำแล้วแต่ไม่ได้ผล บางแบบก็ซ่อนอยู่ในแบบที่คาดไม่ถึงอย่างเช่น เมื่อคนอื่นทำเรื่องไม่ดี ดังนั้นผมต้องมั่นใจก่อนว่าจะทำอะไรลงไป และแบบอื่นอีกมากมาย แต่เมื่อพิจารณาให้ดีแล้วทั้งหมดที่จะมีเรื่องหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ คำแก้ตัวนั่นเอง สำหรับผมแล้ว ความคิดที่หวาดกลัวก็เหมือนกับเชือกที่คล้องคอสุนัข แล้วผู้คล้องก็จะคอยฉุดรั้งไว้ไม่ให้สุนัขวิ่งไปไหน ผมไม่ได้แนะนำให้คุณทำอะไรแบบไม่ต้องคิดหรือทำในสิ่งที่เสี่ยงอันตรายนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้คุณทำอะไรในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงด้วย เช่นยุให้คุณเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลมืออาชีพ ทั้งๆที่คุณมีอายุ 45 อ้วนและสูงเพียง 160 เซนติเมตรเท่านั้น สิ่งที่ผมอยากให้คุณรู้ก็คือ ความรู้สึกหวาดกลัวนั้น ถ้ามีอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามากเกินไปจะกลายเป็นอุปสรรค และทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ฝัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณคิดจะทำอะไรสักอย่างแต่กลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร หรือคงทำไม่ได้เพราะไม่มีเวลา ความกลัวแบบนี้มีแต่จะฉุดรั้งไม่ให้ความก้าวหน้าของคุณไปไหน ผมรู้จักคนคนหนึ่งที่มีอาชีพขายของ เธอตั้งใจที่จะขายสินค้าให้ได้มากขึ้น2เท่า แต่มีความกลัวที่จะโทรหาลูกค้าในวันหยุดเพราะคิดว่าจะไปรบกวนเวลาส่วนตัวของคนอื่น วันเวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่า เธอก็ไม่เคยโทรศัพท์ไปหาลูกค้าเลย ทำไมเขาถึงไม่ตั้งใจตามเป้าที่ได้ แต่แล้ววันหนึ่ง เธอตัดสินใจยกโทรศัพท์ขึ้นแล้วโทรหาลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่อยู่บ้าน ทำให้พบว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด หลังจากนั้นไม่นานรายได้ของเธอก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า 1 เดือนต่อจากนี้ไป ลองสัญญากับตัวเองว่าจะพยายามไม่สนใจความคิดในแง่ลบและความหวาดกลัว ทันทีที่ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณ ให้ปล่อยมันออกไปซะ ถ้ามันกลับมาอีก ซึ่งมันจะมาแน่นอน ก็ให้ปล่อยมันไปอีกครั้ง ใช้ความกล้าบวกกับการฝึกหัดสักนิด ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งมันหมดไป